สองจุดหนึ่งศูนย์ โมรัว คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึงคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ถึงพศ สองพันห้าร้อยสิบ อีมิล เฮอร์ซอก ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอันเดร โมรัวส เป็นนักเขียนฝรั่งเศส เกิดที่เอลเบิฟ เริ่มทำงานด้วยการดูแลโรงงานทอผ้าของครอบครัว ในแคว้นนอร์มองดี ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้เป็นผู้ประสานงานคนหนึ่งระหว่างฝรั่งเศสและกองทัพอังกฤษ ซึ่งเอามาเขียน Les Silences du Colonel Bromberg และทำให้คนรู้จักเขา โมรัวสเขียนหนังสือประเภทนวนิยาย เช่น Crimes คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ประเภทจริยธรรม เช่น Un art de vie คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ประเภทประวัติศาสตร์ เช่น Histoire des États-Unis คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ประเภทชีวประวัติ อย่าง La Vie de Balzac คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ศิลปะในการทำงานแม่บ้าน ตัวอย่างอันดีของการรวมกันในงานที่ใช้แรง และงานที่ใช้สมองก็คือ งานของแม่บ้าน เมื่อเธอทำงานนี้ด้วยความรัก สตรีผู้ดูแลบ้านของตนอย่างดีนั้น เป็นทั้งราชินี ทั้งข้าแผ่นดิน เธอวางแผน และเธอก็มักจะทำตามแผนที่เธอกำหนดด้วยตัวเอง สำหรับสามีและบุตรของเธอ เธอเป็นผู้ที่นำให้การงานดำเนินไปได้ เธอปลดความกังวล จัดอาหาร ดูแลปรนนิบัติ เธอเป็นรัฐมนตรีคลัง ก็เพราะเธอที่งบประมาณในครอบครัวสมดุล เธอเป็นรัฐมนตรีศิลปากร ก็เพราะเธอที่ทำให้บ้านน่าอาศัยน่าอยู่ เธอเป็นรัฐมนตรีศึกษาในครอบครัว ก็เพราะเธออีกที่บุตรชายได้เรียนโรงเรียนนายร้อยชั้นสูงของฝรั่งเศส และลูกสาวได้มีความรู้ทั่วไปอย่างดี ศิลปะในการอ่าน การอ่านเป็นงานอย่างหนึ่ง หรือที่วาเลรีลาโบเรียกการอ่านว่าการติดยาเสพติดที่ไม่ได้ถูกลงโทษ และตรงกันข้ามเดคาร์ตที่เรียกว่าการสนทนากับบุคคลที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งก็ถูกทั้งสองคน การอ่านแบบติดยานั้นเป็นการอ่านที่เฉพาะกับคน ซึ่งใช้การอ่านเป็นฝิ่นชนิดหนึ่ง และหนีพ้นไปจากโลกที่แท้จริง โดยการโจนเข้าสู่โลกแห่งความคิดฝัน การอ่านของเขานั้นเป็นการอ่านอย่างยินยอม เขาอ่านเรื่องพอผ่านๆไป มิได้ตีความ มิได้เก็บมาคิด อีกทั้งไม่รับอะไรไว้เป็นของตนเลย การอ่านแบบพอใจนั้นต้องออกแรงมากกว่า ผู้ที่อ่านเพื่อความพอใจ คือผู้ชอบนวนิยายที่แสวงหาจากหนังสือ ความประทับใจในความงดงาม การปลุกกระตุ้นความรู้สึกของเขาเอง หรือการผจญภัยซึ่งชีวิตไม่ให้เขา ผู้ที่อ่านเพื่อความพอใจ คือผู้ที่ชอบพบข้อสังเกตที่เขาเคยเห็นเอง หรือความรู้สึกที่ได้เกิดกับเขาเอง ในหนังสือจริยธรรมและกวีนิพนธ์ แต่แสดงออกอย่างงดงามกว่าของเขา ท้ายที่สุดผู้ที่อ่านด้วยความพอใจ คือผู้ที่ไม่ได้ศึกษายุคสมัยใดที่แน่ชัดในประวัติศาสตร์ แต่แสดงความสนใจเมื่อเห็นว่า ความทุกข์ทรมานของมนุษย์ก็เหมือนกันตลอดมาทุกศตวรรษ การอ่านเพื่อความพอใจนี้เป็นการอ่านที่ดี จากเอิงอาร์ตเดวี ศิลปะในการดำรงชีวิต